และคนสุดท้ายนะคะสำหรับรายการ The Face Thailand All Star Season 4 นะคะ ก็คือนี่เลย โอ้โหเผ็ดมากนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำให้พี่เขานะคะเป็นสายธรรมชาติ ธรรมชาติในที่นี้ก็คือธรรมชาตินะ คือไม่ใช่ลวงนะ ธรรมชาติแบบต้องงงอ่ะ มาดูกัน ทรงง่ายๆนะคะทุกคน แต่ว่ามันไม่ง่ายนะ เอ๊ะ ทุกคนไปเปลี่ยนสีเหรอ ผมสองสีค่ะพี่ จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ เราอยากเบลออ่ะ นั่นเบลอ นั่นเป็นไง สวยเปรี้ยวเผ็ด ได้ คือมันไม่แย่นะ ปัดเหงื่อนิดนึงพี่ นั่น เราอยากให้ปากเขาเป็นสีเดียวกันอะ คิดว่าได้นะ ไป เอ้ย สีไม่ออกอะ